เป็นคนที่เล่นถึงมาก คนที่แบบ อารมณ์ชัดมาก จะแบบ ร้ายร้ายมากโหเห็นแต่ในทีวี พอมาเจอตัวจริงปุ๊บนี่คือปรมาจารย์เลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ผมโตมากับหนังเรื่องหนึ่งที่พี่เขาเล่นด้วยกันสองคนนี้ชื่อเรื่องโอปปาติกะครับ
โหตอนนั้นประหม่ามากแบบกังวลมาก แล้วเราก็แบบหุ้ยศาสตร์นี้มันน่าทึ่งมาก
เฮ้ยจริงเหรอนี่เราเป็นอริกับพี่คริตเหรอ พี่เต๋ามาด้วยเฮ้ยจริงเหรอนี่มันงานใหญ่มากนะเนี่ย
ด้วยความที่เป็นละครฟอร์มในสไตล์ของทางพี่อ๊อฟ นะครับผมแล้ว กำกับโดยพี่อู๋ ธนากรด้วยก็ตื่นเต้นแล้วพอรู้ว่าเป็นเรื่องราวสไตล์แบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่ง อยากเล่นอยู่แล้วแถมมีในช่วงย้อนยุคที่เอาในเรื่องสมัยกบฏสมัยปฏิวัติอะไรเข้ามา ส่วนตัวบทลำไพที่รับเองมันก็น่าสนใจในเรื่องปมของเขานะครับที่เป็นคนมีความสามารถเป็นทั้งทหารกลับมาจาก สนามรบก็มาเป็นตำรวจหน่วยพิเศษต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอปมชีวิตที่ภรรยากับลูกของเขาถูกฆ่า
Character โอ้โหแบบ ชอบผู้หญิงพราวเป็นเสือผู้หญิงเพลย์บอยดื่มเหล้า พอกินเหล้าปุ๊บโอ้โหเหมือนจิตวิญญาณเสือแบบขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่มานำเสนอแล้วมันมีความน่าสนใจ แล้วแต่ละคนก็จะมี character ของตัวเองเนี่ยต่างกัน
ดีใจครับเพราะว่าบทดีมากจริงๆผมตีความว่าวิมูลเป็นคนที่แบบหมดศรัทธาในความดีอ่ะ นึกออกป่ะหมดศรัทธาในความดีก็เลย เปลี่ยนศรัทธาของตัวเองเป็นในเชื่อในความชั่ว
คือเป็นนักแสดงอ่ะมันจะเวลาอ่านบทมันจะรู้เลยว่ามันมีไฟลุกอยู่ในตัวหรือเปล่า มันทำให้อยากเล่นมันกระสันอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแฟรงค์เนี่ยเป็นช้อยส์แรกเลยจริงๆ เพราะมันคือเขาอะ ส่วนเต๋า มีวิญญาณของความเป็นหม่อมอะสูงมาก มันเป็นหม่อมแบบที่เต๋าเป็นอะ แล้วพอมันเข้ากับชาคริตอะ มันเจอกันอะมันก็เท่ากับดีอะมันชื่นมื่นเวลาที่ดูเทป